ครับผมจากกระบี่ไปแลกการดูแลอุบัติเหตุทางถนนนะครับในช่วงของสงกรานต์ที่ภูเก็ตกันมั่งนะครับก็เรียกว่าดูครบครอบคลุมเลยนะแค่มาตรการทางทางถนนแล้วก็ทางทะเลนะครับแล้วก็ในช่วงเซวันของการรณรงค์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
อืมค่ะ
และวันที่สิบห้านะครับย้อนกันไปสักนิดนึงที่ห้องประชุมชั้นสามศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายสุวิทย์สุริยวงศ์ปลัดจังหวัดภูเก็ตกานำประชุมสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนและก็ทางทะเลช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยมีนายโสพลทองไส้หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตและก็หัวหน้าส่วนราชการตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รวมกันรายงานข้อมูลสถานการณ์พร้อมกับปรับนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อที่จะช่วยกันลดและก็ป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและทางทะเลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะโดยในการประชุมก็ได้สรุปผลการดำเนินงานโดยข้อมูลสะสมอุบัติเหตุทางถนนวันที่สิบสี่เมษายนนะก็คือเฉพาะของวันที่สิบสี่นะมีการตั้งตั้งจุดตรวจลักบูรณาการรวมสามอำเภอจำนวนสิบเอ็ดจุดในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอถลางและอำเภอกะทูเกิดอุบัติเหตุหกครั้งในพื้นที่อำเภอเมืองสองครั้งอำเภอถลางสองครั้งและอำเภอกะทูสองครั้งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหกรายสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการขับรถเร็วเกินกำหนดและพฤติกรรมเสี่ยงคือไม่สวมหมวกกันน็อกโดยยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุก็เป็นรถเครื่องนั่นแหละขณะที่ภาพรวมสี่วันมีอุบัติเหตุเกิดสามสิบครั้งแยกเป็นอำเภอเมืองสิบสองครั้งอำเภอถลางเก้าครั้งและก็กระทูเก้าครั้งยังไม่มีผู้เสียชีวิตสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากเมาแล้วครับแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกเวลาที่เกิดอุบัติเหตุก็คือช่วงตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้านะในส่วนของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางทะเลก็พบว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีการเกิดอุบัติเหตุในทะเลและก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่มีผู้เสียชีวิตและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรือปลอดภัยคนปลอดภัยการสวมใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือและก็จะมีการซุ่มตรวจยาเสพติดในกลุ่มผู้ขับเรืออย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ซึ่งท่านปลัดจังหวัดภูเก็ตนะครับก็บอกว่าทางจังหวัดขอบคุณทุกภาคส่วนเลยที่ว่าช่วยกันดูแลความปลอดภัยประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทำให้สถานการณ์ความปลอดภัยทางถนนและก็ทางทะเลนั้นลดลงและก็ทางจังหวัดก็ยังคงมีมาตรการแคมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ